อ่าสวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ อัปเดตเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผมคันนี้เจ้า Ducati แปดเก้าเก้านะครับคามิกาเล่นะครับผม คันนี้ปี สิบสามจุดสิบสี่ นะครับมาพร้อมสีขาวนะครับ หล่อๆเลยครับขาวล้อแดงนะครับ คันนี้จะได้เป็นท่อ Sc นะครับ ขาเกียร์แต่งนะครับผมคันนี้ป้ายทะเบียนแปดเก้าเก้าตรงรุ่นด้วยนะครับ มีกันรอยถังนะครับ กันสะบัดเป็นของ ohlins นะครับผมชุดปั๊มบน แต่งครบนะครับ รถรวมๆสวยนะครับผม เครื่องแน่น คนเล่นรู้ครับหล่อมาก สวยครับ รวมๆสวยมีริ้วรอยนิดหน่อยตามอายุนะครับ โซ่เซอร์ใหม่หมดนะครับผม คันนี้เลขไมล์สี่หมื่นสามร้อยนะครับเอกสารครบเล่มโอนนะครับ เล่มสวยนะครับผมเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะครับ รวมๆรอนะครับลั่นมากครับ คันนี้ราคาเร้าใจครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะผมได้ขี่แปดเก้าเก้านะครับ สารครบเล่มโอนนะครับรถสวยครับผม ประมาณนี้ครับร้านออมบิ๊กไบค์หนึ่งหกแปดนะครับอำนาจเจริญวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ